ความมั่นคงมาก่อนทุกสิ่ง โลกกำลังเปลี่ยนรื้อ ซัพพลายเชน ใหม่ ซัพพลายเชน ของโลกเรานะคะกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ แน่นอนนะคะว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญนี้ของห่วงโซ่ซัพพลายเชนของโลกนั้น จะส่งผลให้การเดินหมากของประเทศมหาอำนาจทั่วโลกต้องเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในภาพใหญ่อย่างไรกันบ้าง ลงทุนแมนชวนมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะคะ กับดร.อาร์ม ตั้งนิรันดร ผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ตอนนี้อาจารย์อาร์มอยู่ที่นั่นแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณทีน่า สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
วันนี้ชวนอาจารย์อาร์มมาคุยนะคะ เรื่องของ supply chain โลกที่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ และแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญด้วย อยากให้อาจารย์อาร์มวิเคราะห์ในรายละเอียดให้ฟังหลังจากที่ได้มีบทความปล่อยออกมาใน Blockdit ด้วยนะคะ อาจารย์อาร์มบอกว่ามันมีสาเหตุสำคัญที่จะทำให้ระบบ ซัพพลายเชน ของโลกเราเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาล อาจารย์คิดว่าสาเหตุพวกนั้นมันคืออะไรกันบ้าง แล้วมันจะเปลี่ยนหน้าตา ซัพพลายเชน จากเดิมที่เราใช้กันอยู่ไปเป็นหน้าตาแบบไหนในอนาคตคะอาจารย์คะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าสาเหตุก็คือมรสุม3ลูกนะครับในรอบ5ปีที่ผ่านมา ก็คือสงครามการค้าที่ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับตามติดมานะครับคุณทีน่าด้วยการระบาดของโควิด แล้วก็มาเจอเซอร์ไพรส์นะครับในปีนี้ก็คือสงครามยูเครน แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับคุณทีน่าคือทั้ง3มรสุมเนี่ยมันเปลี่ยนโลกนะครับของผู้คนของประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะทั้งสหรัฐทั้งจีนนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนเนี่ยหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นโลกาภิวัตน์ นะครับก็คือเป็นยุคของการค้าโลกการค้าเสรี เราจะเคยได้ยินนะครับคุณทีน่าเรื่องของความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบนะครับ comparative advantage ถ้าเกิดว่าใครถนัดอะไรนะครับก็ผลิตสิ่งนั้นแล้วก็ค้าขายกันนะครับบริษัทระดับชาติระดับนานาชาติก็จะเลือกไปลงทุนในพื้นที่ที่ต้นทุนถูกผลิตของ ด้วยต้นทุนราคาถูกแล้วก็ส่งออกนะครับค้าขายกันทั่วโลกต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความมั่นคง มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในการที่จะคิดว่าจะผลิตที่ไหนนะครับกลุ่มประเทศนี้พื้นที่นี้นะครับเป็นเพื่อนเราหรือเปล่านะครับแล้วก็จะต้องมีการกระจายความเสี่ยงมากขึ้นนะครับไม่ได้เป็นการกระจุกไปอยู่ในฐานการผลิตเดียวสมัยก่อนบริษัทหลายแห่งนะครับอาจจะมีฐานใหญ่อยู่ที่เมืองจีนที่เดียวตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะกระจายความเสี่ยงเรื่อง supply chain นะครับถ้าเกิดว่าท่านที่ติดตามสนใจในทางวิชาการเดี๋ยวจะเห็นว่ามันมีศัพท์คำใหม่นะครับความมั่นคงของ supply chain นะครับมันกลายมาเป็นศัพท์ฮิตในยุคสมัยใหม่นี้นะครับแล้วเราเห็นนะครับว่าตั้งแต่สงครามการค้าตั้งแต่โควิด มาจนถึงยูเครนเนี่ยทุกคนพูดถึงความมั่นคงของ supply chain ทั้งสิ้นเลยครับ
อยากให้อาจารย์อาร์มยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะว่าตัวอย่างที่เราเห็นแล้วว่า มีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้าง supply chain โลกที่บอกว่าก่อนหน้านี้คนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องเน้นเรื่องของต้นทุนที่มีประสิทธิภาพที่สุดรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นใครถนัดอะไรทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเอามาประกอบรวมกันใช่ไหมคะแต่ณวันนี้เปลี่ยนไปคนหันมาสนใจในเรื่องของความมั่นคงของ supply chain มากขึ้นคือฉันต้องมีของอ่ะไม่งั้นแบบเดี๋ยวตอนอย่างโควิดปิดเมืองไป supply chain มีปัญหาใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งยูเครนรัสเซียเรื่องของพลังงานที่ตอนนี้เราก็เห็นกันอยู่ว่ายุโรปเองกำลังเดือดร้อนมากเพราะว่าพึ่งพาการใช้พลังงานจากรัสเซียมากจนเกินไปสิ่งที่อาจารย์เห็นว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วตอนนี้แล้วหลายๆประเทศมหาอำนาจทั่วโลกกำลังเริ่มทำแล้วตอนนี้มันมีอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วเมื่อตอนช่วงสงกรานต์นะครับเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐเพิ่งออกมาพูดเป็นคำศัพท์ใหม่เลยครับเรียกว่า friendshoring หรือการย้ายถิ่นฐานการผลิตกลับไปบ้านเพื่อนนะครับ ต้องให้มั่นใจว่าไม่ได้อยู่ในบ้านศัตรูนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนถามว่าพอเกิดสงครามยูเครนนะครับเกิดระหว่างตะวันตกพิพาทกับรัสเซีย คนบอกโอ้โหสมัยก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเราผิดพลาดมากที่เราพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียสูงมาก นะครับอุตสาหกรรมพลังงานนี่ตัวอย่างชัดเจนมากเลยครับคุณทีน่านะครับในอดีตเนี่ยเนื่องจากปัจจัยทั้งเรื่องต้นทุนนะครับแล้วก็ปัจจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เราจะเห็นว่ายุโรปเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากรัสเซีย1 ใน 3ของน้ำมันนะครับคุณทีน่าประมาณ40% ของแก๊สธรรมชาติแล้วก็ประมาณ50% ของถ่านหิน มาจากรัสเซียนะครับที่ยุโรปใช้ แต่เราบอกว่าพอเกิดสงคราม ยูเครนครั้งนี้นะครับตอนนี้ทุกประเทศในยุโรปมีนโยบายพลังงานใหม่ นะครับแล้วก็บอกชัดเจนครับว่าจะต้องค่อยๆลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย หลายคนบอกโหมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ย supply พลังงานสูงมากให้กับยุโรป แต่ว่าคุณทีน่าครับแน่นอนระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดนั้นนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งเยอรมันเนี่ยซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็พยายามจะลดนะครับการใช้ไฟฟ้าจากโรงงานนิวเคลียร์ นะครับเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมตอนนี้ก็เริ่มบอกว่าต้องกลับมาพึ่งพาพลังงานภายในมากขึ้นในสหรัฐสมัยก่อนบอกว่าจะไม่ขุดเจาะน้ำมันใหม่นะครับเพราะว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมตอนนี้ก็บอกว่าไม่ได้แล้วนะครับต้องกลับมาเร่ง การขุดเจาะน้ำมันนะครับเพื่อจะเพิ่มปริมาณพลังงานน้ำมันที่ ในสหรัฐแล้วก็ในยุโรปนะครับ อีกอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับคุณทีน่าที่น่าจะเป็นตัวอย่างได้ดีเลยก็คืออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่ายุโรปเนี่ยสนใจเรื่องพลังงานเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสหรัฐเนี่ยเขาไม่มีปัญหาความมั่นคงเรื่องพลังงานเพราะว่าพลังงานภายในประเทศเขาเยอะนะครับแต่ว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็ ระแวงนะครับกังวลนะครับในเรื่องของชิปในเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี นะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องพึ่งพาการผลิตชิปจากภายนอก พึ่งพาห่วงโซ่การผลิตเซมิคอนดักเตอร์จากภายนอกเอ๊ะต่อไปเขาทะเลาะกับจีนต่อไปมีปัญหาความขัดแย้งที่ไต้หวันเอ๊ะเขาไม่กระทบหรอในเรื่อง เซมิคอนดักเตอร์ในเรื่องของการผลิตสินค้าไฮเทคต่างๆตอนนี้นะครับนโยบายของรัฐบาลสหรัฐชัดเจนมากครับคุณทีน่าต้องการให้เริ่มมีการย้ายแล้วก็ขยาย การผลิตนะครับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ชิปรุ่นใหม่ๆภายในประเทศสหรัฐนะครับเราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เจเน็ตเยเลนเรียกว่า friendshoring นะครับก็คือใครเป็นพวกเราผลิตอยู่ในกลุ่มพวกเราประเทศที่เราไว้ใจประเทศที่เป็นมิตรกับเรานะครับเพราะว่าทุกคนต่างคิดครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดวันนี้ทะเลาะกับรัสเซียพรุ่งนี้ก็ทะเลาะกับจีนได้นะครับถ้าวันนี้มีสงครามยูเครนในอนาคตก็อาจจะมีสงครามไต้หวันได้เช่นกันครับ
นี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้นะคะทั้งฝั่งของยุโรปเองที่พยายามปรับตัวมาพึ่งพิงแหล่งพลังงานของตัวเองมากขึ้นถึงแม้ว่าอย่างเยอรมันที่เมื่อสักครู่อาจารย์อาร์มบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าก่อนหน้านี้เขาพยายามลดการใช้พลังงานนิวเคลียร์จากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเขาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็จำเป็นต้องกลับมาใช้เรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์มากขึ้นแต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนอกเหนือจากนั้นก็คือการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดในยุโรปตอนนี้ก็คึกคักขึ้นแบบว่า เป็นเท่าทวีคูณด้วยใช่ไหมคะเพราะเขาก็พยายามหาทางเลือกใหม่ๆเรื่องของพลังงานด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์อาร์มคะ
ใช่ครับก็คือเขาทุ่มสุดตัวให้กับพลังงานสะอาดนะครับจริงๆแล้วคุณทีน่าถ้าเกิดว่าเปิดแผนเทคโนโลยีของสหรัฐนะครับ ชัดเจนมากเลยครับสองอุตสาหกรรมที่เขาให้ความสำคัญก็คืออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์กับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่นะครับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นหัวใจนะครับของอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด แล้วก็แน่นอนนะครับคุณทีน่าเมื่อกี้เราบอกว่า ปัจจัยสิ่งแวดล้อมตอนนี้อาจจะไม่ต้องสนใจมากนะครับแต่จริงๆเนี่ยในระยะยาวเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาให้ความสำคัญมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยแน่นอนระยะสั้นเนี่ยพยายามจะลดการพึ่งพารัสเซียนะครับโอเคเราก็ยอมใช้ถ่านหินเราก็ยอมใช้น้ำมันนะครับยอมขุดเจาะน้ำมัน
ค่ะ
ยอมไปใช้โรงงานนิวเคลียร์อะไรก็ตามนะครับระยะสั้นเนี่ยแน่นอนแต่ว่าระยะยาวเนี่ยสุดท้ายก็ยังจะต้องหวังว่าอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดเนี่ยมันจะขึ้นมาทดแทนแล้วก็ขึ้นมาให้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าในสหรัฐในยุโรปทุ่มสุดตัวเลยกับเรื่องของพลังงานสะอาด
อืม
ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากจีนนะครับคุณทีน่าถ้าไปดูในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่14ก็คือฉบับล่าสุดของจีนเนี่ย
อืม
อุตสาหกรรมพลังงานสะอาดเนี่ยมีเรียกว่าที่ทางที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นหัวใจของความมั่นคงด้านพลังงานของจีนด้วยในยุคที่ภูมิรัฐศาสตร์โลกผันผวน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะบอกก็คือวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ข้างใดข้างหนึ่งคิดแบบนี้ทั้งสองข้างคิดเหมือนกัน นะครับสหรัฐก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าต่อไปทะเลาะกับจีนนะครับทำ ยังไงไม่กระทบทำยังไงให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุดจีนก็คิดเหมือนกันครับคุณทีน่าว่าต่อไปเราทะเลาะกับสหรัฐนะครับทำยังไงให้เขา sanction เราไม่เจ็บมากทำยังไงให้เราได้รับผลกระทบน้อยนะครับจากการถูกเขย่า supply chain นะครับทั้งสองข้างคิดแบบนี้ถึงบอกว่าโลกทัศน์ของโลกนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนครับ
ทีนี้ถามเพิ่มนิดนึงค่ะนอกเหนือจากเรื่องของอุตสาหกรรมพลังงานที่เราเห็นภาพค่อนข้างชัดแล้วอย่างประเด็นที่2ที่อาจารย์อาร์มยกตัวอย่างขึ้นมาเรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าการผลิตชิปเนี่ยนะคะที่ก่อนหน้านี้สหรัฐเขาผลิตเองไม่ได้แต่ว่าเขายังมีเรื่องของการออกแบบนะคะซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยยังอยู่ในต้นทางอย่างสหรัฐอยู่ประเด็นก็คือว่าถ้าเขาอยากจะผลิตเองขึ้นมาแล้วอย่างเจเน็ตเยเลนบอกว่าจะใช้วิธีที่เรียกว่า friendshoring นะคะก็คือพยายามหาฐานการผลิตใหม่ที่อยู่ในประเทศพรรคพวกเพื่อนพ้องตัวเองเนี่ยสำหรับไออุตสาหกรรมชิปเนี่ยมันทำได้มากน้อยขนาดไหนคะเพราะจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าเราเห็นกันหรือที่อาจารย์อาร์มเขียนบ่อยๆก็ตามเนี่ยผู้นำของการผลิตชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์ของโลกมันก็ยังอยู่ในฝั่งของจีนฝั่งของไต้หวันหรืออย่าง TSMC อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ความเคลื่อนไหวของฝั่งนี้มันเป็นยังไงเขาจะสามารถกดดันผู้ผลิตชิปให้เข้าไปอยู่ในแบบ friendshoring อย่างที่คุณเจเน็ตเยเลนเขาอยากให้ได้เนี่ยมันมีโอกาสหรือมันมีความท้าทายอะไรบ้างคะอาจารย์อาร์ม
ครับจริงๆมันก็มีสักสามข่าวสำคัญในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับคุณทีน่า ข่าวแรกนะครับก็คือเรื่อง TSMC ที่คุณทีน่าพูดถึงนะครับ TSMC นี่เป็นน่าจะเป็นบริษัทผลิต ชิปแล้วก็เป็นหัวหอกของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ที่สำคัญที่สุดของโลกนะครับแล้วก็เป็นบริษัทไต้หวันนะครับแล้วก็มีฐานการผลิตทั้งในจีน นะครับในไต้หวันนะครับแล้วก็ในสหรัฐ แต่ว่าคุณทีน่าทราบไหมว่าในจีนเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตชิปไฮเทคนะครับเขาผลิตชิปที่เป็นชิปเทคโนโลยีรุ่นเก่าๆนะครับไม่มีการผลิตชิปไฮเทคในเมืองจีนเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า TSMC จะผลิตชิปไฮเทคในเมืองจีนนะครับ สหรัฐ ไม่ส่งเครื่องจักรให้สหรัฐไม่ให้ใช้ซอฟต์แวร์ในการดีไซน์ชิป ซอฟต์แวร์ที่ต้องจำเป็นในการผลิตซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นเทคโนโลยีสหรัฐ นะครับ เหมือนกันกับสหรัฐก็บอกกับซัมซุงของเกาหลีใต้นะครับห้ามตั้งโรงงานผลิตชิปรุ่นใหม่ที่เมืองจีนนะครับ ถ้าตั้งที่เมืองจีนเนี่ยไม่ส่งเครื่องจักรไปให้นะครับเครื่องจักรการผลิตชิปที่สำคัญอันนึงเนี่ยต้องมาจากประเทศหนึ่งในยุโรปเนี่ยจะไม่ส่งไปที่เมืองจีนเด็ดขาดเพราะว่ากลัวจะมีการก๊อปปี้กลัวจะมีการลอกเลียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง TSMC เนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมอริสชางนะครับเจ้าของ TSMC เนี่ยเพิ่งไป พูดปาฐกถานะครับที่ think tank แห่งหนึ่งในสหรัฐแล้วก็บอกชัดเจนนะครับว่าเราถูกกดดันนะครับว่าจะต้องมาผลิตในสหรัฐ ถึงแม้ว่าต้นทุนการผลิตในสหรัฐเนี่ยจะแพงกว่าต้นทุนการผลิตในเอเชียในไต้หวันมากนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ต้องการให้มีการกลับมาผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์ชั้นสูงภายในสหรัฐแล้ว TSMC ก็เลยมีการขยายนะครับการลงทุน โรงงานภายในสหรัฐ ข่าวที่2ครับทีน่าก็คือ Intel นะครับ ท่านผู้ฟังที่สนใจในวงการเทคโนโลยีเนี่ยจะได้ข่าวนะครับว่า Intel ประกาศแผนการลงทุนในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐและยุโรปนะครับเป็นปริมาณ เงินมหึมามากแล้วก็ยังมีข่าวว่าได้รับการอุดหนุนนะครับจากรัฐบาลสหรัฐ ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าไปติดตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นนะครับมีการพูดกันมากครับคุณทีน่าว่าจะเป็นการรื้อฟื้นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในยุโรปนะครับจะเป็นการที่สร้างอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ขึ้นมาใหม่ในสหรัฐนะครับเพราะว่า Intel เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทผู้นำด้านเทคโนโลยีคนสำคัญ ข่าวสุดท้ายนะครับคุณทีน่า ที่เดี๋ยวอีกประมาณ10 วันเนี่ยนะครับเราคงได้เห็นในทุกหนังสือพิมพ์เนี่ยก็คือผู้นำประเทศอาเซียนเนี่ยจะได้ไปพบกับประธานาธิบดีไบเดนที่สหรัฐอเมริกา นะครับแล้วคาดหมายนะครับว่าจะมีการเปิดตัวกรอบความร่วมมือที่เรียกว่า Indo-Pacific Economic Framework นะครับซึ่งในกรอบความร่วมมือนั้นนะครับก็คือพยายามจะสร้างห่วงโซ่สหรัฐเชื่อมอาเซียนแล้วก็ตัดจีนออกไปจากห่วงโซ่นี้ นะครับห่วงโซ่สหรัฐเชื่อมเอเชียแล้วก็ตัดจีนออกไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้สหรัฐเคยไปคุยแล้วนะครับกับเกาหลีใต้นะครับกับไต้หวันนะครับว่าในอุตสาหกรรมสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างเซมิคอนดักเตอร์นะครับเรามาร่วมกันสร้าง ห่วงโซ่ซัพพลายเชนในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มคนที่เราไว้ใจกันได้แล้วก็ตัดจีนออกไปจากห่วงโซ่นี้นะครับเดี๋ยวในการเปิดตัว Indo-Pacific Economic Framework ก็จะมีหัวข้อสำคัญก็คือเรื่องความมั่นคงของ Supply Chain เช่นเดียวกันครับ
นี่คือการเดินเกมของฝั่งสหรัฐนะคะที่เขาพยายามจะบีบนะคะฝั่งของ supply chain เดิมนะคะอย่างฝั่งจีนฝั่งเอเชียของเราเนี่ยด้วยเรื่องของเทคโนโลยีตั้งต้นนะคะที่ถ้าสมมติว่าอยากจะผลิตเซมิคอนดักเตอร์ชั้นสูงนะคะชิปที่มีการพัฒนานะคะก็ต้องเลือกนะคะที่จะย้ายไปผลิตในฝั่งของสหรัฐรวมไปถึงประเทศพันธมิตรของสหรัฐนั่นเองแต่ถ้าเป็นในรูปการนี้อย่างที่อาจารย์อาร์มได้เล่ามาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าทางจีนเขาก็จะเสียความสำคัญแล้วก็เสียประโยชน์ไปพอสมควรเลยฝั่งของจีนเองเขาก็น่าจะมีการเตรียมความพร้อมในการแก้เกมนี้ไว้ด้วยเหมือนกันเขากำลังทำอะไรอยู่ไหมคะมันมีความคืบหน้าเรื่องนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์อาร์มคะ
คือจริงๆเนี่ยเมื่อเดือนนี้เหมือนกันนะครับคุณทีน่าที่เมืองจีนก็มีการประชุมเรียกว่าเวทีเศรษฐกิจที่สำคัญอันหนึ่งนะครับแล้วก็สีจิ้นผิงก็กล่าวสุนทรพจน์เปิดงานเนี่ยซึ่งคนเขาก็บอกน่าสนใจมากเพราะว่าสีจิ้นผิงเนี่ยไม่พูดถึงสหรัฐไม่พูดถึงยุโรป ไม่พูดถึงยูเครนนะครับแต่ว่าพูดอย่างเดียวเลยก็คือเอเชีย นะครับว่าจีนต้องการจะสร้าง ซัพพลายเชนของเอเชียแล้วก็ต้องการจะเชื่อมกับเอเชียนะครับ ต้องการที่ให้เอเชียเนี่ยเป็นแหล่งที่มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การค้าของโลกนะครับ ก็ยุทธศาสตร์จีนก็คงง่ายๆนะครับก็คือก็กระจายความเสี่ยงว่าจากสหรัฐจากยุโรปมาที่เอเชียแล้วก็มาที่ประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นลาตินอเมริกาแอฟริกานะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นยุทธศาสตร์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับที่เรียกว่า Belt and Road ครับคุณทีน่า และในขณะเดียวกันเนี่ยในอุตสาหกรรมอย่างเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับผมคิดว่าจีนเองก็ต้องพยายามที่จะทำเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับคุณทีน่าว่ามีคำถามนะครับว่าทำได้ไหมนะครับ คนที่มองโลกในแง่ดีก็บอกว่าใช้เวลา10ปีก็ทำได้นะครับ คนที่มองโลกร้ายหน่อยก็บอกว่าเอ๊ะจีนจะมีความคิดสร้างสรรค์ได้เหมือนกับฝั่งตะวันตกหรือเปล่านะครับแต่ว่าคนจีนเขาก็ชอบย้ำเตือนนะครับกับทุกคนว่าอย่าลืมนะว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่เขา นะครับแล้วคุณทีน่าครับตลาดเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดนะครับ ตัวเม็ดเงินตัวรายได้ที่จะเอามาหมุนทำการวิจัยและพัฒนา Research and Development นะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ 30% นะครับของรายได้ของบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Qualcomm เนี่ยมาจากตลาดจีนนะครับ ถ้าเกิดว่า Qualcomm ไม่ขายนะครับให้กับจีน Qualcomm ก็เสียรายได้มหาศาลที่เอาไปใช้ในการทำ Research and Development วันนี้จีนก็เท่ากับถูกบีบครับคุณทีน่าให้ต้องซื้อของตัวเองแล้วก็ต้องให้กดดันให้ต้องพัฒนา ถีบตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวอีก 5-10 ปีเนี่ยเราคงจะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับว่าจีนจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า
กลายเป็นว่าหมากกระดานนี้น่าสนใจมากนะคะ ฝั่งของอเมริกาเองประเทศตะวันตกเองเนี่ยก็เลือกที่จะเอาเทคโนโลยีชั้นสูงมาเป็นตัวบีบนะคะ แต่ว่าฝั่งของจีนเองก็บอกว่าเรามีตลาดนะคะที่เป็นอำนาจต่อรองสำคัญเหมือนกัน และนั่นก็คือเป็นแรงขับดันให้เขาพยายามที่จะต้องพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงของตัวเองขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปว่าใครที่จะเดินหมากเหล่านี้ได้เฉียบคมกว่ากันนั่นเอง แต่ทีนี้สิ่งที่อาจารย์อาร์มพูดถึงไว้เมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่ากลุ่มประเทศหนึ่งที่ทั้งฝั่งสหรัฐฝั่งตะวันตกเนี่ยให้ความสำคัญก็ดีกับฝั่งของจีนเองที่พยายามที่จะดึงมาเป็นพวกของตัวเองเหมือนกันเนี่ยก็คือฝั่งของเอเชียใช่ไหมคะอาจารย์อาร์มบอกว่าเดี๋ยวสหรัฐเขาจะมีการเปิดตัว Indo-Pacific ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาอยากจะเชื่อมห่วงโซ่ supply chain นี้มายังฝั่งของเอเชียด้วยในขณะเดียวกันจีนก็พยายามที่จะรักษาฐานความสำคัญตรงนี้ไว้เหมือนกันในเอเชียถ้าจะให้อาจารย์อาร์มช่วยอธิบายนิดนึงว่า Friendshoring ที่เกิดขึ้นฝั่งไหนเป็นของแบบประเทศกลุ่มไหนเป็นของฝั่งตะวันตกและฝั่งไหนที่ยังยึดแล้วก็จีนยังสามารถ เชื่อมโยงได้อย่างแข็งแกร่งเราพอจะแยกเป็นยังไงได้บ้างคะอาจารย์อาร์มคะ
คือจริงๆผมคิดว่าเอเชียเป็นเพื่อนกับทั้งคู่แหละครับคุณทีน่าแล้วก็อาเซียนในหลายประเทศก็พยายามนะครับที่จะแสดงจุดยืนว่าเป็นเพื่อนกับทั้งคู่นะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็ไว้ใจเราได้นะครับก็คือพูดง่ายๆเนี่ยถ้าจีนจะคิดถึง friendshoring นะครับก็คิดถึงพวกเราถ้าสหรัฐจะคิดถึง friendshoring นะครับก็ให้คิดถึงพวกเราเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งในมุมของสหรัฐเนี่ยนะครับคุณทีน่าเขาคงแบ่งระดับอะครับ นะครับคือไอ้ชั้นแรกเนี่ยยังไงเขาก็ไม่อยากที่จะไปผลิตที่จีน นะครับอันนี้ก็คือแน่นอนว่าเขากลับหลังหันจากนโยบายที่ผ่านมาซึ่งสมัยก่อนทุกคนอยากจะเข้าไปเมืองจีนใช่ไหมครับเพราะว่าต้นทุนถูกนะครับแรงงานถูกนะครับแล้วก็การผลิตเนี่ยก็มีประสิทธิภาพสูงมากแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็พยายามบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องย้ายนะครับหรือว่ากระจายออกจากจีน หลายบริษัทเนี่ยไม่ได้ย้ายออกจากจีนซะทีเดียวนะครับในจีนก็ยังคงไว้เพียงแต่ว่าไม่ขยายเพิ่มนะครับคุณทีน่าในฐานการผลิตที่จีนก็เอาไว้ตอบสนองกับตลาดจีนแต่ว่าในตลาดทั่วโลกเนี่ยก็พยายามจะกระจายไปสู่ฐานการผลิตที่อื่นมากขึ้นนะครับ ชั้นที่2เนี่ยก็คือประเทศเพื่อนเรานะครับอันนี้ก็คือที่ไม่ใช่จีนเนี่ยผมคิดว่านี่เขาก็เห็นมองนะครับทั้งฝั่งสหรัฐเขาก็มองพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มันสำคัญเชิงยุทธศาสตร์จริงๆนะครับคุณทีน่าอันนี้อีกชั้นหนึ่งว่าอาจจะต้องเป็นเพื่อนสนิทหน่อย นะครับเช่นเนี่ยพยายามให้อยู่ในไต้หวันนะครับพยายามให้อยู่ในเกาหลีใต้นะครับกลุ่ม The Quad นะครับอินเดียนะครับยกตัวอย่างนะครับเพราะอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่เพื่อนอย่างเดียวแต่เป็นเพื่อนสนิท เป็นเพื่อนในด้านความมั่นคงนะครับเป็นเพื่อนที่ถ้ามีสงครามนี่เป็นพันธมิตรต่อสู้ร่วมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งซึ่งถ้าเป็นอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะพยายามนะครับที่จะให้อยู่ในกลุ่มประเทศที่เป็นเพื่อนสนิทเขาครับ
แล้วบ้านเราเองล่ะคะถ้าสโคปลงมาที่ประเทศไทยเราจะอยู่ในห่วงโซ่ขั้วไหนได้มากกว่ากันสนิทกับใครได้มากกว่ากันดีหรือเราจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์อย่างไรให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากการเปลี่ยนแปลงของ ซัพพลายเชน โลกครั้งนี้ค่ะ
ครับจริงๆแน่นอนนะครับยุทธศาสตร์ซึ่งจริงๆอันนี้เหมือนกันกับเกือบทุกประเทศนะครับคุณทีน่าสิงคโปร์ก็คิดแบบนี้อินโดนีเซียก็คิดแบบนี้เวียดนามก็คิดอย่างนี้นะครับก็คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชื่อมกับทั้งสองห่วงโซ่ถ้าเป็นไปได้นะครับก็บอกว่าเราอยากจะเป็นเพื่อนกับทั้งคู่นะครับแต่แน่นอนนะครับคุณทีน่าผมว่าคำถามที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือเขาอยากจะเป็นเพื่อนเราไหมใช่ไหมหรือว่าเขาเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยถึงเขาเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยแต่เราช่วยเขาได้จริงไหมใช่ไหมครับความหมายก็คือถ้าเขาอยากจะเอาเงินมาลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมชั้นสูงจริงๆเนี่ยเรามีไหมครับแรงงานทักษะนะครับเรามีไหมครับกฎหมายนะครับที่เอื้อนะครับที่เปิดนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคให้กับการลงทุนให้กับการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่นะครับเรามีไหมนะครับในเรื่องของ ระบบนิเวศพื้นฐานนะครับที่เอื้อ ให้กับโครงสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆผมว่าอันเนี้ยจะเป็นโจทย์ที่สำคัญมากกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเขาเห็นเราเป็นเพื่อนนะครับแล้วทุกอย่างจะเข้ามานะครับคุณทีน่าเขาต้องเห็นว่าเราเป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้ช่วยได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำในสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยนะครับ
เราก็ต้องเป็นเพื่อนที่มีประโยชน์กับเขาด้วยนะคะ ต้องมีคุณค่าให้เขาด้วย ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะมาเป็นเพื่อนเราทำไมในระยะยาวนะคะ แต่ทีนี้ถามอาจารย์อาร์มนิดนึงค่ะว่าจากภาพใหญ่ ถ้าถอยกลับมามองภาพใหญ่ว่า supply chain โลกตอนนี้กำลังเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แน่นอนว่าแต่ก่อนจากโลกาภิวัตน์ทุกคนพึ่งพิงซึ่งกันและกัน ใครถนัดอะไรผลิตอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ผลิตร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แต่ณวันนี้และหลังจากนี้เป็นต้นไปภาพของ supply chain โลกมันถูกรื้อใหม่นะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะคะ ซึ่งดูเหมือนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่อนข้างยากด้วย ภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเลยไหม มันจะทำให้มีการชะลอตัวหรือว่าทำให้ห่วงโซ่อุปทานเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนที่เป็นความท้าทายเพิ่มเติมที่พวกเราต้องติดตามอีกหรือเปล่า อาจารย์อาร์มมองทิ้งท้ายภาพใหญ่ตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะสัก2ข้อก็ได้ครับคุณทีน่าข้อแรกเนี่ยถ้ามันเป็นยุคโลกาภิวัตน์ยุคที่การค้าขายเปิดนะครับทุกคนถนัดอะไรก็ทำสิ่งนั้นแล้วก็ค้าขายกันนะครับเราบอกว่าเศรษฐกิจมีประสิทธิภาพตามหลักเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจดีเติบโตได้สูง นะครับคุณทีน่าครับถ้าเราแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งขั้วแบ่งค่ายแบ่งเป็นบล็อกนะครับ ตลาดมันก็เล็กลงนะครับประสิทธิภาพมันก็น้อยลง การเติบโตมันก็ต่ำลงอันนี้เป็นโดยธรรมชาติของทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เลยนะครับคุณทีน่าแต่ความหมายเนี่ยก็คือเรากำลังจะเข้าสู่ยุคที่การค้าโลกเนี่ยมันไม่ใช่ฟ้าเปิดสว่างสดใสเหมือนในอดีตนะครับมันจะเป็นยุคของการค้าโลกที่ปิด นะครับมีการขัดแข้งขัดขาระแวดระวังซึ่งกันและกันนะครับมีการแบ่งกลุ่มแบ่งขั้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกไม่ได้สดใสเหมือนเดิมนะครับ ยุทธศาสตร์ในอดีตที่เราบอกว่าเราจะเกาะโลกโตนะครับเราจะเติบโตไปกับโลกนะครับ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องทบทวนที่จะต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่าอะไรคือลมปราณภายในของเรา เรามี กลจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในของเราอะไรบ้างไหมนอกจากจะมองแต่ว่าจะพึ่งพานะครับหรือเชื่อมโยงกับภายนอกแล้วก็หวังว่าจะเกาะภายนอกโตนะครับ ข้อที่2นะครับคุณทีน่าก็คือ <laughs> supply chain นี่มันจะชวนให้ปวดหัวมากขึ้น นะครับสมัยก่อนถ้าคุณทีน่าเป็นธุรกิจนี่คุณทีน่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคุณทีน่าก็บอกว่าจะทำยังไงที่จะเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่ ซัพพลายเชนโลกนะครับแต่ว่าวันนี้มันไม่มีห่วงโซ่ซัพพลายเชนโลกที่บอกว่าเป็นห่วงโซ่เดียวแล้วนะครับมันแตกเป็นเนี่ยนะครับห่วงโซ่สหรัฐเชื่อมโลกแข่งกับห่วงโซ่จีนเชื่อมโลกนะครับและอย่างที่ผมบอกนะครับคุณทีน่าว่าแม้ถ้ามันดีที่สุดเราก็ต้องเชื่อมทั้งสองห่วงโซ่ นะครับแต่บางเทคโนโลยีบางอุตสาหกรรมก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับหรืออาจจะเหมาะสมกว่าที่เราจะเชื่อมกับห่วงโซ่ใดห่วงโซ่หนึ่งมากกว่านะครับ ว่าหลายคนก็ถามว่าอาจารย์อาร์มนะครับแล้วควรจะเชื่อมอะไรนะครับผมก็บอกว่า คำถามนี้มันต้องพิจารณาเป็นรายอุตสาหกรรมรายธุรกิจ นะครับมันไม่ใช่คำถามที่เราบอกว่าเป็น one size fits all ที่ตอบอย่างเดียวแล้วก็บอกใช้กับทุกเรื่องใช้กับทุกอุตสาหกรรมใช้กับทั้งประเทศนะครับเพราะว่าในลักษณะนะครับแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละธุรกิจเนี่ยก็แตกต่างกันไปแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือตัวตั้งต้นครับคำถามเนี่ยโจทย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตมากนะครับมันจะเป็นว่าห่วงโซ่โลกเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้ว supply chain ของโลกได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเราจะทำยังไงที่จะเชื่อมกับ supply chain ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ได้นะครับ
เยี่ยมยอดเลยค่ะ เป็นบทสรุปที่ชวนให้ทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ ซัพพลายเชน โลกใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปติดตามเพิ่มเติมเนี่ยอย่างที่อาจารย์อาร์มบอกไว้นะคะ ก็อาจารย์อาร์มวิเคราะห์อยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะ กลยุทธ์หลังจากนี้มันอาจจะไม่ใช่ one size fits all อีกต่อไป เราอาจจะต้องทำความเข้าใจว่าส่วนไหนที่เราจะเข้าไปเชื่อมแล้วมีประโยชน์ได้มากที่สุดเราเข้าไปเชื่อมแล้วเรามีประสิทธิภาพกลับมาที่ระบบเศรษฐกิจของตัวเราเอง ระบบอุตสาหกรรมของตัวเราเองได้มากที่สุดนะคะ ค่อยๆวิเคราะห์กันไปทีละสเต็ป ซึ่งอาจารย์อาร์มก็จะเป็นคนที่ช่วยเราวิเคราะห์ภาพใหญ่นะคะ เชื่อมโยงความสำคัญนะคะ ของการเดินหมากของทั้งจีนแล้วก็อเมริกาเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ใน Blockdit นะคะ search ได้เลยค่ะในเพจของดร.อาร์ม ตั้งนิรันดรนั่นเองนะคะ เหมือนกับบทความล่าสุดนี้ที่อาจารย์อาร์มก็มาเขียนวิเคราะห์เรื่องของ supply chain ให้เราเข้าใจไว้แบบชัดเจนทีเดียว วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อาร์มเป็นอย่างสูงเลย และเดี๋ยวยังไงรอบหน้ามีมุมมองไหนชวนอาจารย์อาร์มมาวิเคราะห์ร่วมกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย